เอา ท่านผู้ชม ไหนๆก็มาแล้วนะครับไหนๆก็มาแล้วก็เอารางวัลที่หนึ่งกลับไปเลยนะครับมาไกลนะครับ เอากี่ตัวรางวัลที่หนึ่งดีหรือว่าเอารางวัลที่สองสองตัวท้ายดีรางวัลเอาหกตัวดีนะครับก็จับแล้วซื้อเลยได้ตัวไหนก็ถ้ามีก็ซื้อเลยนะครับ มาที่วัดหลวงปู่แล้วไหนๆก็ต้องเอารางวัลที่หนึ่งกลับไปฝากท่านผู้ชมนะครับ เอา เอาสามตัวหรือหกตัวดีรวยเร็ว
เดี๋ยวแม่ค้าไม่มีขายให้ค่ะหกตัว
หกตัวไหมอ๋อแม่ค้าจะไม่มีขายให้ใช่ไหมครับ
สองตัวง่ายๆเลย
สองตัวง่ายๆสองตัวง่ายๆก็ได้เอาเอาสองตัวสองตัวซื้อง่ายดีไม่เปลืองตังค์ อ่ะ โอ้ ห้า ห้านะครับ ตัวเลขห้านะท่านผู้ชม โอ้ยเลขผมชอบเก้าชอบเก้าชอบห้า ชอบศูนย์ชอบสี่นะงวดนี้นะชอบเก้าแต่ว่าผมว่าเลขตัวเก่าน่าจะเป็นเลขตัวเก่าแต่ว่ามาไม่มานี่เน้นย้ำนะครับก็ถือว่ามาทำบุญนะครับกับหลวงปู่นะครับที่ พระธาตุหมื่นหินนะครับตัวแรกได้ห้านะครับตัวแรกได้ห้าตัวที่สอง โอ้ยเหงื่อแตกแล้วครับ ห้าอะไรท่านผู้ชม ห้าอะไรนะครับ ห้าอะไร อึ๊บ
นั่งรูปไปแล้วบอเอาไปสัมภาษณ์
โอ้ยห้าแปดโอ้ยตรงกับทะเบียนรถตัวเองโอ้ย มันเกิดกิเลสนะเนี่ยมันห้าแปดสองตัวมันพอไหมเนี่ย มันจะรวยง่ายไหมเนี่ยสองตัวห้าแปดรวยง่ายไหมครับ ห้าห้าแปด ได้ห้าแปด เอาห้าแปดนั่นแหละว่ามันได้ทะเบียนรถตัวเองแล้วนะครับอย่าไปลบมากนะครับเอาแค่สองตัวท้ายถูกก่อนสาธุขอบารมีหลวงปู่นะครับถ้าถูกเดี๋ยวจะมาร่วมสร้างนะครับ ห้าแปดแปดห้าตรงกับทะเบียนรถห้าสามแปดแปดแต่ว่าสามห้าแปดเจ้ามืออั้นแล้วนะครับเจ้ามืออั้นแล้วใครจะซื้อรีบซื้อนะครับผมบอกไว้ก่อนนะสามแปดห้าแปดสามห้าแปดนะครับแล้วก็ห้าศูนย์นะครับห้าศูนย์เก้าห้าเจ้ามือปิดลับไปแล้วนะครับเน้นย้ำว่าตัวเลขทุกตัวให้เป็นแนวทางในการลุ้นการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเท่านั้นขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับไปแล้วนะครับไปหาซื้อเลขก่อนแปดห้าห้าแปด เอาพาท่านผู้ชมมาที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับวันนี้ก็นั่นแหละตัวเลขก็ตามนั้นเลยนะครับใครอยากซื้อก็ไปซื้อซะแปดห้าห้าแปดจับได้แล้วนะปิงปองนะครับวันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องนะครับท่านผู้ชมนะครับโอเคแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ